เปลือกหมอจนหาย เอาไม้ให้ค้ำทำไมไม่ค้ำเดิน บนเปลือกมาทำไมท่านว่า
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ
ดีแล้วไผสิค้ำมันข้างกันท่า
ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องโปโลไฮโซนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูม้าวิ่งนะครับ ตอนนี้วิ่ง 10 นาทีแล้วนะครับ เพิ่งวิ่ง 10 นาทีวันแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีใครปล่อยม้าหรือเปล่านะครับ มาด้วยเสียท็อปนะครับ
ไปโฆษณาเพิ่นมีเมียแล้วนั่นนะ
โอ้ อันนี้ไม่เห็นหน้าเลยเนี่ยนะ ปิดคักแทะ
กลุ่มซามูไรนี่
โอ้ จานหวัน
ตั้งหยังนั่น
นะครับ ตอนนี้ม้า ฮอต100โตแล้วบ่เว้ยยังบ่ ยังเลยเนาะ
ประมาณ80
ม้าประมาณ 80 ตัวครับตอนนี้
เนี่ย
ก็
เต้เฮิร์นะ
ทยอยใส่เกือกเพิ่มเรื่อยๆครับ
โกเกต
โปรปอน
พวกอยู่น้ำไผ่รูปปันสาน่ะ
เป็นละ
โอ้ยรับแล้วบ่
รับแล้วบ่เคียบ
เทียบก็จะรับถนอมก็จะรับ
บ่
เสียมุก เสียมุก
นี่ งานแหละ โอ้มื้อแรกนี่ไปกินมะพร้าวแล้วเสียมาแต่เกาหลี
<laughs> ลาว่าโอ้ยข่อยมาแต่โดนละได้ปะ <laughs> ข่อยมาแต่โดนละได้ปะ ข่อยเมื่อบ้านซื่อๆ
คนนี้คือ จ่อยเถอะวะ
ฝนสิตกหั่นคือบ่ตกเนาะ
คือยังไม่ไป น้ำมุกตัวสุดท้ายหางกับบริทอนมาหาก็มาบ่
มาลุงเบิดแล้ววะ
ซุ่มสปากีนะ
ปากี
เออ
โอ้ จ่อยเถอะสปากีกีฬาดี
เป็นอะไรเข่านะดีแล้วบ่
ผมกินได้เท่าละ
หัวเข่านะดีแล้วบ่
อ้าวใครในละจังหน่อย
แล้วไปหาหมอแล้วบ่
ยัง มันดีแล้วใช่ไปให้นั่นมันไข่ได้แล้ว
เอา3 มื้อเจ็บระบมอยู่หั่น
โอ้ยต้องรอนะแลนกับบ่แลนซุ่มเจ้าพากันไปอันนั้นไป
ปวดหมด
ก็ซ้ำมือคือกันก็ได้ จนยังทางขาหอยว่าเจ็บ
นักกีฬา นักกีฬาบ่ได้ซ้อมเว้ย
เห็นสภาพเพิ่นมื้อนั้นซุ่มเจ้าลงไปยังเพิ่นตอบเกิดเพิ่นยังเจ็บแล้ว มันตึงแล้วเนาะตึงไปเบิดกระโตหมดแล้ว
ไคแน่แล้วเดี๋ยวนี้เฮา วานนี้ก็ได้แล่น
แล่นบ่ได้แล้วมันเจ็บ
แล่นยังเจ็บอยู่บ่
ไม่รู้เจ็บไหม อยู่ซื่อๆ ก็ยังเจ็บ น้ำประชายังเป็นไร
ค่อยขยับเด้อ
แต่ว่าน่ะ ดีแล้ว
ม้ากำลังเริ่มวิ่งมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะปล่อยม้าบ้างครับวันนี้นะครับ วันนี้ม้าวิ่ง 10 นาทีนะครับ
<laughs>
ม้ายังคึกอยู่ครับ เพราะว่าม้าเพิ่งวิ่ง ตอนนี้ยังไม่นิ่งเลย <coughs> ต้องห่างๆ กันไว้นะครับ เพราะว่าป้องกันม้าเตะนะครับ อย่าวิ่งติดตูดกันเยอะนะ นี่เป็นม้าชุดหลังนะครับ ที่เพิ่งใส่เกือกไปนะครับ ก็ต้องเดินก่อนนะครับ ต้องเดินให้มันครบนะครับ ครบกำหนดนะครับ เราก็จะเริ่มวิ่งอีก 5 นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็จะเพิ่มเป็น 10 นะครับ 10 แล้วก็ 15 นะ แล้วก็ 20 นะครับ มาแล้วครับตอนนี้ ม้าดื้อก็ต้องไปเป็นกลุ่มนะครับ นะ จะเห็นได้ว่าเราเว้นระยะทางไว้นะครับ เอ้ย เว้นระยะไว้นะครับ เพราะว่าถ้าใกล้เกินนะครับ ม้าก็จะเตะกันนะครับ เราก็เว้นระยะไว้นะครับ นี่ป๋าหนอม สนามทอดเราติดของเจ้านะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู เนี่ย อันนี้คือคลองเจ้านะครับ ช่วงนี้น้ำก็จะเยอะหน่อยนะครับ แม่นมาตื่นเฮาบ่เฮ้ย
มันมีร้านปัดอยู่ เก็บห้อยมันนะ
เปลี่ยนใหม่นะ 5,000
วงเดียวนะ
เออ
นั่นแหละ บ่ต้องเปลี่ยนหยังว่าไปปัดเอา 300
เออ
บอกมันเด้อ ไปร้าน
จักละ
เขาปัดให้
มันบ่คัก มันบ่คักในใจ เปลี่ยน
ไปปัดมาหันมันสิเห็นหยัง
เปลี่ยนเฮา เปลี่ยนเฮาว่า เออ คันเปลี่ยนนะ แม็กตัวนั้นนะ ขายให้เฮาเด้อ ว่าเฮาสิเอาไว้เฮ็ดยางอะไหล่
แม่น คือ
เพราะว่าตอนนี้ยางอะไหล่เฮายังเป็นขอบ 16 อยู่
เออ อันนี้มันขอบ 18 นี่นะ ของหมู่ก็ขอบ 18 บ่
ขอบ 20 ได้
20 พุ้นน่ะ ของต้นก็ 20 บ่
20
อ๋อ สมพ่อ เออ แม่นอยู่ คัน 20 ต้องใส่ยางบางนะ ถ้าใส่ยางหนาบ่ได้มันสิติดซุ้ม เยอะๆๆๆๆ
แสดงเนาะ เสี่ยท็อปเนี่ย
แสดงใส่กล้องเลย เพิ่นเห็นกล้อง ขี่ไปขี่ไปดีๆ ก็ร้อนก็เป็น
คือ
คึกแล้ว
ต้องซ้อมแบบนี้
เนาะ
จังสิอยู่
นะ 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 การที่เฮาสิโปรโมทของเฮาให้มันมีคนเบิ่ง
คนสนใจนะบ่
เออ คันคนเบิ่งฮอดแสนนี่ เบิก ลึกแล้วได้บ่แม่นได้โล่พร้อมบ่โล่ YouTube โล่ YouTube แล้วก็มันสิมีโฆษณาเข้ามาครับทีนี้ หมู่เจ้าแหล้วบ่ได้เฮ็ดว่าหั่นหมู่เจ้าบ่ฮู้จักคันฮู้จักหมู่เจ้าเฮ็ดต่อเนื่อง TikTok กันน่ะได้เงิน
อืมคนกำลังสนใจบ่
เออ นั่นล่ะคนเบิ่ง2 ล้าน
บ่
คนถืกใจนั่น ฟังซุมมันเขาไปไอ้ เกาหลีว่าหั่นน่ะ โอ้ยเฮ็ดเกิบเฮ็ดหยังก็ บ่ได้ซ้ำ
เดี๋ยวเดินอีกแป๊บหนึ่งก็ จะกลับแล้วครับตอนนี้ดูบรรยากาศฝนน่าจะมานะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ